ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอโครงการธนาคารขยะของโรงเรียนบ้านหนองขามค่ายเสนีอุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ที่มาและความสำคัญ ทุกวันนี้ขยะในโรงเรียนของเรายังคงเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และทำให้สภาพภูมิทัศน์ของโรงเรียนไม่สวยงาม ปัญหานี้เกิดจากการขาดจิตสำนึกของนักเรียน และการไม่ตระหนักถึงคุณค่าของขยะ โรงเรียนบ้านหนองขามค่ายเสนีอุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ภายใต้การบริหารงานของนางสาวปิ่นแก้วบุญมาตุลผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวอภิญญายุตริน รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดตั้งโครงการธนาคารขยะขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว หลักการและเหตุผล จากสถานการณ์ปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โรงเรียนจึงมีแนวคิดลดปริมาณขยะและเพิ่มคุณค่าของขยะในโรงเรียนและชุมชน ผ่านกิจกรรมธนาคารขยะ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในการเรียนรู้ มีทักษะที่จำเป็นของศตวรรษที่ 21 เป็นคนดี มีวินัย รักสถาบันชาติ และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. ลดปริมาณและเพิ่มมูลค่าขยะในโรงเรียนและชุมชน 2. ส่งเสริมและให้ความรู้แก่นักเรียนเรื่องการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง 3. สร้างจิตสำนึกที่ดี และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เป้าหมายและผลลัพธ์ เชิงปริมาณ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 100% เชิงคุณภาพ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาด กิจกรรมและการดำเนินงาน โครงการธนาคารขยะเริ่มต้นจากขั้นตอนการเตรียมงานและการวางแผนกิจกรรม โดยมีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้บริหาร คณะครู และผู้รับผิดชอบโครงการ ร่วมประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการโครงการ วางแผนกิจกรรมต่างๆ และร่างโครงการเพื่อนำเสนอผู้บริหารโรงเรียนให้อนุมัติ หลังจากได้รับการอนุมัติแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมตามโครงการ โดยเริ่มจาก 1. เปิดรับสมัครแกนนำนักเรียนที่รับผิดชอบโครงการจำนวน 5 คน 2. ครูผู้รับผิดชอบโครงการนำนักเรียนแกนนำไปศึกษาดูงานที่โรงคัดแยกขยะ 3. นักเรียนแกนนำขยายผลโดยให้ความรู้กับนักเรียนทุกระดับชั้นในกิจกรรมชุมนุม 4. คณะครูผู้รับผิดชอบและแกนนำนักเรียนวางแผนในการรับซื้อขยะภายในโรงเรียน คือขวดน้ำพลาสติก 5. นักเรียนแกนนำรับแลกซื้อขวดน้ำพลาสติก โดยจดทำแบบบันทึก 6. ติดตามและประเมินผล งบประมาณมาจากค่าจัดการเรียนการสอน รวมค่าวัสดุทั้งหมด 25,000 บาทถ้วนสำหรับจัดซื้ออุปกรณ์และวัสดุที่จำเป็น การวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ 1. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 100% 2. นักเรียนเรียนรู้และเข้าใจการส่งเสริมธนาคารขยะ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง วิธีการวัดและประเมินผลคือ การสังเกตและการสัมภาษณ์ ใช้เครื่องมือแบบสังเกต แบบบันทึกการสัมภาษณ์ และแบบประเมินโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมธนาคารขยะอย่างเป็นรูปธรรม 2. นักเรียนเรียนรู้และเข้าใจการส่งเสริมธนาคารขยะ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. นักเรียนเกิดทักษะและประสบการณ์ในการจัดการขยะ ผลการดำเนินงานโครงการ โครงการธนาคารขยะไม่เพียงช่วยลดปริมาณขยะในโรงเรียน แต่ยังสร้างนักเรียนที่มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมและสังคม นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะ การรีไซเคิล และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นอกจากนี้ โครงการยังช่วยให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของความร่วมมือระหว่างเพื่อนนักเรียน ครู และผู้บริหาร กิจกรรมธนาคารขยะเป็นตัวอย่างของการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ ที่ทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะ การทำงานเป็นทีม ความรับผิดชอบต่อสังคม และความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา สิ่งเหล่านี้จะติดตัวนักเรียนไปในชีวิตประจำวัน และนักเรียนร้อยละ 100 มีความพึงพอใจต่อโครงการในระดับมากที่สุด นี่คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ในการสร้างโรงเรียนที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนทุกคนเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและรักโลก